ค่ะอาลีนะคะก็จะมาดูศูนย์อินทผลัมกันนะคะ
Lengkeng Garden ใช่ป่ะลูก อ่า ตอนนี้กำลังออก จันกันเต็มเลยนะครับ นี่คือตัวผู้ใช่ป่ะลูก นี่คือจันตัวผู้นะ
อันนี้ที่ดอกมันจะ
เราจะมาเคาะผสมกับเกสรตัวเมียตัวนี้ นี่ นี่คือตัวเมียนะครับ อ๋อ
อย่าลืมกดตามช่องพี่ลิกับน้องทาวินด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ผาลัมนะครับกำลังออกจันนะตอนนี้ออกจัน เป็นเพศผู้นะครับ โอ้ ออกเยอะมากนะ หนึ่งสองสาม สามแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆสี่ ห้า หก เจ็ดเจ็ดแล้วนะ แปด เก้า เก้าครับโอ้โหเยอะมาก
ตัวผู้นะคะ
ใช่ของอินทผลัมใช่ไหมลูก นี่ครับวิธีการทำแล้วก็มาเคาะนะครับให้เป็น คล้ายๆเป็นผงนะเราก็ดูดเข้าไปนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
เรื่องนี้คืออะไรครับ
แม่อันนี้เป็นคืออะไร
เกสรครับ
เกสรตัวผู้ครับที่เก็บมาจากต้นอินทผลัม
ผมเหม็นเด็กต้องมาเหม็นเด็ก
ได้นี่ครับนี่ มันจะออกเป็นอย่างนี้เลยนะแล้วเราก็เอามา ตำหมอ เอามาทำให้เป็นผงครับ นี่ครับเราจะต้องดูดผงเกสรนะเอาเฉพาะคล้ายๆแป้งเลยนะ ไม่ออกไป
ต้นดอกครับไม่ออก
อันนี้คือดอกของมันนะ
ใช่ครับ
เราก็เลยไม่เอา
โอ้มันเป็นแป้ง
เราเอาเฉพาะคล้ายๆผงแป้งนี่คือผงเกสรล้วนๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้อย่างเดียว
อ๋อ
ถ้าถ้าพรุ่งนี้ติดไปด้วยมันจะเน่าเสียหมดเลย
อ๋อถ้ามีดอกติดนะ
ครับ
เราต้องเอาเฉพาะเป็นผงอย่างเดียวเดี๋ยวเราจะเก็บห่อกระดาษไว้นะครับแล้วแช่ตู้เย็นไว้
นี่ก็แจกในเช้านี้ตอนเช้าเลย
มีเจ็บ มีแป้งเพีย
ก็เลย ก็สอนลวงกลางไปเลย
อืม
โอ้ เออ
ในวันหนึ่งครับ วันนี้วันหนึ่งได้เท่านี้
อ๋อมีแมลง
วันหนึ่งได้เท่านี้อันนี้จะผสมได้กี่ต้นครับถ้าเป็นตัว
นี่เรามาได้สักร้อยช่อได้ครับ
ร้อยช่อโอ้โหแปลว่าใช้นิดเดียวนะช่อหนึ่ง
ใช่ครับ แล้วก็ห่อกระดาษไม่ใช่ว่าชั้นเดียวต้องหลายชั้น
ต้องห่อกระดาษหลายชั้นด้วย
แมลงอ่ะ
กันมันชื้นด้วยใช่ไหมครับหรือว่ากันอะไรครับ
ใช่การมันชื้นด้วยครับ
อืม
ถ้าไม่ดีมันก็ด่างหมดเลยถ้าด่างนี่ใช้ไม่ได้แล้ว
อ๋อ เราแช่ช่องธรรมดาใช่ไหม
ครับครับ
ก็จะช่องธรรมดา
สีลบ
อ่ะเดี๋ยวดูลุงทำให้ดูลูก
เสือแบงเพียค่ะ
เราต้องห่อกระดาษลูกห่อสองชั้นสามชั้นนะลูก ถ้าเกิดมันดำนี่ใช้ไม่ได้เลยนะอลิส
ด่างนี่ใช้ไม่ได้เลย
อืม
เสียหมดเลย
อะไร แบ่งเพีย
อันนี้เก็บเก็บได้กี่วันครับ
นี่เก็บได้ถ้าน้ำเชื้อรุ่นรั้วก็เก็บได้ประมาณเดือนหนึ่งได้
เดือนหนึ่งแต่ก็ต้องแช่เย็นไว้
ครับ
แบงเพีย
มันจะคล้ายๆแป้งเลยอลิสนะ
ใช่
สองสามสี่ สองสาม สาม
ห่อกระดาษหนามากนะครับนี่
ตัดคนนี้คนนี้ ซ่อนแบงเพีย
เราต้องเขียนวันที่ไหมหรือว่าไม่ต้อง
ต้องเสีย
เขียนด้วย
กินได้ไหม
กินไม่ได้ครับลูก
ต้องห่อแน่น ถ้าไม่งั้น
เราห่อเสร็จแล้วก็เขียนวันที่ครับจะได้รู้ว่าเราเริ่มเก็บวันที่เท่าไหร่ อ่าหนึ่งชุดครับชุดนี้ วันที่หกนะครับเดือนสองสองห้าหกสี่ แช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะครับวิธีเก็บเกสรตัวผู้ นี่เรียบร้อยครับ
เกสรตัวผู้ นี่อะไรอ่ะ
นี่เราเก็บไว้แล้วเราก็เก็บไว้คือตัวนี้นะครับสีขาวนี่นะ ใช่ไหมลูก เราจะมาเคาะผสมกับเกสรตัวเมียตัวนี้ นี่ นี่คือตัวเมียนะครับ
อันนี้ตัวผู้
อันนี้คือตัวผู้นะครับตัวที่เป็นสีขาวๆเป็นของตัวนี้ ต้องเอามาเคาะผสมนะ
อันนี้จะกิน
เป็นผงๆนะให้มันเข้าดอกใช่ไหมลูก
มันอร่อยมาก
อืมใช่ต้นนี้นะครับนี่คือเอาเกสรตัวผู้นะ
แดดดี้
ในผงตัวนี้ครับแล้วก็มาผสมกับเกสรตัวเมียคือตัวนี้นะสังเกต ตัวที่ผสมแล้วจะมีผง
ใช่แล้วตัวนี้
จะมีผงติดอยู่ตรงที่เกสรตัวเมียข้างบนนะในนี้จะเป็นจุดขาวๆนะ สังเกตนะครับ วิธีการผสมนะครับ อินทผลัมเราจะต้องเอาผงของนี้เราต้องผสมแป้งไหมครับหรือไม่ต้องผสม
ใช่ไปสองแป้งนิดนึง
ผสมแป้งนะใช้แป้งอะไรครับ
ใช้แป้งข้าวเจ้าครับ
แป้งข้าวเจ้าผสมกับเกสรตัวผู้
ข้าวเจ้า
นี่นี่นี่อะไรมาดู เรามาดูใกล้ๆกันเลยครับ อ๋อทำเป็นเหมือนผงแป้งแล้วก็ละอองให้มันเข้าเกสรตัวเมียใช่ไหม
ใช่ แล้วก็หมักไว้ในมือ
อ๋อเมื่อกี้ทำแค่สองสามทีให้มันกระจายฟุ้งทั่วก็พอแล้ว
ใช่ ใช่
สังเกตมันจะมีเนี่ยสีขาวๆนะ ผงเกสรผสมกับแป้งติดที่ ดอกตัวเมียใช่ป่ะ
ครับ
อืม
ก็จะนอนเลย
อืมเราจะหนอนเลยนี่
มีมีสองข้างหน้าอีก
อ๋อมีข้างในด้วย
ใช่
อันนี้คือต้นพันธุ์แท้ด้วยฮะเป็นตัวเยื่อป่ะ
ตัวนี้ต้นไผ่ครับพันไผ่
อ๋อ พันธุ์ไทย
วันนี้อยากไปตรงที่แล้ว
ต้นนี้ครับที่เราผสมไปแล้วนะนี่เราก็ทำการผูกนะ เราใช้ผงแป้งนะที่โรยเมื่อกี้นะทำให้ฟุ้งทั่วเกสรตัวผู้ ให้ฟุ้งทั่วเกสรตัวเมียนะ แล้วเราก็ใช้เกสรตัวผู้นะครับ เด็ดตรงปลายเนี่ย เด็ดตรงปลายยอดเนี่ยนะ เข้าไว้ด้านในของเกสรตัวเมียนี่ ถึงเวลาตอนเจอแดดร้อนๆครับมันก็จะแตกออกมาดอกแล้วก็ เกสรมันก็จะกระจายทั่ว ประมาณเจ็ดวันครับก็จะรู้แล้วถ้าเกิดมันติดมันก็จะกลายเป็นลูกๆนะเป็นเม็ดๆถ้าติดทั่วก็จะเป็นเม็ดทั่วหมดเลย อันนี้ตัวเมียที่เราผสมมาเลยเหรอ
ใช่ไปสองวันที่ห้าเมื่อวานก่อนนี้ครับ
เราผสมกี่รอบครับ
ไปสองเช้ากับเย็นครับ
เช้ากับเย็นวันละสองรอบเหรอหรืออ๋อ
สองรอบครับ
ผสมสองวันติดไหมหรือว่ากี่ครั้ง
นี่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็รู้แล้วติดอ่ะ
อืมครับ
นี่เรียกเขียวแล้วครับถ้าเรียกเขียวอย่างนี้รู้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ติดแล้ว
ถ้าเอาขาวขาวออก
โอ้ย อ๋อถ้ามันเขียวจะเกิดจากขาวเป็นเขียวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็เขียนวัน
ขามันก็เป็นเขียวแล้ว
เขียววันที่
อ๋อให้เขียนวันที่มันผสม
แล้วมัน
แล้ว สวย
เฮ้ยมันออกนอกฤดูดิอย่างเงี้ยเนอะ
ใช่
อืมอันนี้ต้นนี้ปีกว่าเอง
อ้าวจับมือเว้ย
เอาละครับตอนนี้เราจะผสมให้ดูอีกรอบหนึ่ง ครับ
นี่ก็
อันนี้ก็ต้นนี้ปีกว่าเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้นนี้เดี๋ยวออกดอกแล้ว
แถวนี้ทุกต้นเลยครับปีกวหมดเลยครับ
เนอะ เนอะ ปีนี้ถ้าไปมาได้เกินคาดแล้วเนี่ย <laughs> นี่ครับเหมือนเดิมครับนี่เอา เกสรชมพู่ครับคลุกกับแป้งที่เราผสมมานะทำไว้นะ เคาะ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  ถ้าเป็นตัวเล็กนี่จะเป็นจะต้องผูกไหมหรือว่าช่อมาเล็กก็ไม่ต้อง
ตัวนี้ก็ชอบมาแล้วครับไม่ไม่
ไม่ต้องผูกเนอะอืม
ได้
นี่เราก็ตัดด้านข้างนะเพราะว่าเราผสมจะได้ง่าย
นี่เหลือพวงหนึ่งไม่ได้ผสม
ๆตัดแต่งก่อนนะนี่ ผสมเสร็จเจ็ดวันก็รู้ผลนะถ้าออกมาเป็นดอกเริ่มเขียวๆใช่ไหมมันก็จะติดลูก
สองวัน
ผสมเช้ากับเย็นนะวันละวันละ
วันละสองรอบ
วันละสองรอบ
โอ้มันเป็นแป้ง
อ่ะนี่นี่นี่เคาะเคาะเคาะนี่ครับนี่ผสม
มันเป็นแป้งอ่ะ แล้วเอาแป้งมาคอคอ
มันเป็นเก ใช่ลูก
เป็นเกสรตัวผู้ เราก็เลยเหยียบไอ้
โอ้นี่ขนาดดอกออกตัวเล็กนิดเดียวก็นะก็ผสมได้แล้วเนอะ
หัว ใช่ ที่รวมแล้วประมาณถ้าห้าห้ากิโลได้อะต้นหนึ่ง
ไอ้นี่โผล่ได้กี่วันครับเกสรตัวตัวตัวเมียเนี่ยโผล่ได้กี่วันถึงผสม
ตัวเมียนี่ประมาณ
โผล่ได้กี่วันต้องอาทิตย์หนึ่งนะหรือว่าสิบวัน
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ต้องอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ถึงจะผสมได้อ่า
ถ้าเราให้เขาแตะเองแตะเองนี่ไม่ค่อยดี ส่วนมาก ติดน้อยครับ
อ๋อเราจะต้องทำให้มันแตก
ใช่เราต้องฉีกออกเลย
อ๋อฉีกออกเลยเร่งกลับติดจะเยอะกว่า